โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้อยู่กับ
วันที่
วันที่7
7 โอเค
วันนี้ใครจะมาสอนวอร์มก่อนดี
ไปเหรอ
เด็ก1 2
อันนี้เหรออ่ะ3ได้อ่ะ
3 4 แป๊บนะ
4 5
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
พี่พลอยอย่าแกล้งน้องสิลูก
12 13 14
อย่าแกล้งน้องพลอยอยู่นิ่งๆดูพี่เอง
15 16 17 18 19 20
อ๋อพี่พลอยตามต่อไปพี่พลอยนำ
21 20 ต่อไปแม่
อ๋อต่อไปแม่เหรอ
What?
แม่เดี๋ยวก่อนอ่ะเป็นท่านี้หมุนหัวไหล่ลงไปข้างหน้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปกลับไปข้างหลังกลับไปข้างหลังแบบนี้1 2 3 4 2 3 4 5ใจความจริงเข้าไปแล้วเนาะนี่อากาศเย็นมากๆ 3 ทุ่มแล้วค่ะวันนี้ ปิดร้านช้าไปนิดนึง แต่ อากาศ วันนี้ตรงกับวันที่ 9 ธันวาคมนะคะ เราวิ่งกันมาได้ 7 วันแล้วค่ะ 1 สัปดาห์แล้ว อากาศดีมากวันนี้บอกเลย วิ่งไม่เหนื่อยเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย